สวัสดีนะครับนักศึกษา ผมจะแนะนำแขนงที่ชื่อว่าวิศวกรรมและเทคโนโลยีที่มุ่งสู่อุตสาหกรรมให้นักศึกษาได้รู้จักนะครับนักศึกษาทราบไหมครับว่าแขนงนี้มีชื่อเล่นด้วยนะครับ ชื่อว่าแขนง แปด เดือนนะครับเท่นะครับแขนงที่มีชื่อเล่นนี้นะครับ นักศึกษาครับ แขนง แปด เดือนนะครับ ถ้านักศึกษาสงสัยว่าจบแล้วจะทำงานสายไหนคำตอบคือได้ทุกสายตามความสนใจนักศึกษา ไม่ว่าจะอยากไปอยู่ยานยนต์ออกแบบซ่อมบำรุง automation หรือระบบอาคารนะครับ ถามว่าเฮ้ยทำไมมันทำงานได้กว้าง ลำดับแรกเอาหลักฐานให้ดูก่อน แล้วค่อยตอบว่าทำไมนะครับ หลักฐานก็คือว่าอย่างนี้ครับนักศึกษา คือมตสของเรานี่จะมีการกำหนดว่าก่อนจะจบนักศึกษาทุกคนไม่ว่าอยู่แขนงไหน ต้องไปปฏิบัติงานอยู่ในบริษัทนะครับ ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าสหกิจศึกษา นักศึกษามาดูว่ามีบริษัทเสนองานให้พวก แปด เดือนที่ไปสหกิจศึกษาเป็นยังไง บริษัทแรกนะครับผลิตแอร์ยี่ห้อ Mitsubishi Electric นะครับ บริษัทนี้เสนอตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกร แปด เดือนมา นักศึกษาดูลักษณะงานที่เขาเสนอนะครับ ถ้านักศึกษาสนใจนะครับอยากจะอยู่ฝ่ายผลิตคือ Production ก็ไปอยู่ได้ นักศึกษาสนใจอยากจะไปอยู่ซ่อมบำรุงคือ Maintenance ก็ไปอยู่ได้ อยากจะไปอยู่แม่พิมพ์ที่ทำ Mold and Die ก็ไปอยู่ได้ ชอบงานดีไซน์หรือเปล่าครับ ถ้าชอบงานดีไซน์ไปอยู่ design engineer ก็ได้นะครับเขาเขามีงานให้ทำหลากหลาย นักศึกษาอ่านดูได้ pause ดูแล้วก็ดูได้นะครับเราจะเห็นว่าโอ้งานที่ไปทำมีเรื่อง ไอ โอ ที ด้วยเหรอนี่ มีเรื่อง พี แอล ซี มีเรื่อง robot ด้วยนะครับนักศึกษาจะเห็นเฮ้ยทำไมงานแปดเดือนมันหลากหลายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างลักษณะโครงงานที่เขาจะให้เราไปทำหรืออย่างบริษัทที่สองนะครับชื่อบริษัทเดนโซนะครับเป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ระดับโลกนะครับบริษัทนี้ก็เสนอตำแหน่งผู้ช่วยวิศวกร แปด เดือนให้เด็กสหกิจ แปด เดือนเหมือนกันนะครับนักศึกษาก็จะเห็นว่าบริษัทนี้นะครับเอานักศึกษา แปด เดือนเราไปสร้างเครื่องจักรเพื่อขายนะครับนักศึกษาจะได้เรียนรู้การประกอบการเดินระบบไฟฟ้าระบบ pneumatic การเขียนโปรแกรมต่างๆ การติดตั้ง robot นะครับทำ automation ระบบ network นะครับ ไอ โอ ที ทั้งหลายนะครับเห็นไหมครับทำงานได้หลากหลายด้านเลย หรืออย่างบริษัทที่สามนะครับเป็นบริษัทระบบอาคารชั้นนำจากอเมริกาชื่อ Otis Elevator นะครับบริษัทนี้นะครับก็จะบอกว่าเด็กเราสามารถไปทำงาน service งานเซลล์งาน Quality ได้นะครับหรือเด็กนักศึกษาคนไหนนะครับที่ชอบอยากจะเปลี่ยนลูกค้าไปเรื่อยๆได้ไปต่างจังหวัดได้เปลี่ยนที่ทำงาน ก็จะเห็นว่ากลุ่มระบบอาคารจะเป็นสามารถปฏิบัติงานนอกพื้นที่ได้ ก็จะตรงกับที่นักศึกษาอยากได้นะครับยืนยันได้ว่าเราทำงานได้ทุกสายตามแต่ใจที่นักศึกษาอยากจะทำนะครับ คราวนี้เพื่อจะไปต่อผมมีคำถาม นักศึกษาทราบไหมครับว่านะครับเนื้อหาจำนวนหนึ่งที่เราเรียนวิชาอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้จะไม่ได้ถูกนำไปใช้ในการทำงานจริง นักศึกษาฟังแล้วก็จะ อย่าเพิ่งตกใจมากไป อันต่อไปตกใจกว่า คือมีความรู้ที่ต้องใช้ในการทำงานจริง ที่เราจะไม่ได้ถูกสอนในมหาวิทยาลัยนะครับนักศึกษาฟังเสร็จก็คงอุ๊ยเราจะเรียนตอนไหนนะครับ เขนง แปด เดือนของเรานะครับ จะนำเนื้อหาหลายๆอย่างที่มันต้องใช้จริงแต่นักศึกษาทั่วไปไม่ได้เรียนมาสอน ถามว่าสอนโดยใครสอนโดยบริษัทที่ใช้งานไอ้เรื่องที่ว่าจริงๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังจะให้นักศึกษาได้ไปเรียนรู้ไอ้เรื่องที่ไม่ได้เรียนที่บริษัทด้วย ถามว่าเรียนรู้นานไหมคำตอบคือต้องนานครับ เพราะว่าถ้าไม่นานเขาไม่สอน เราก็เลยจะให้นักศึกษาไปอยู่กับเขาเป็นเวลาสองเทอมต่อเนื่องไม่มีปิดเทอมนะครับความยาวประมาณแปดเดือน หวังว่าตอนนี้เดาได้แล้วว่าทำไมเขนงนี้ชื่อเล่นคือชื่อแปดเดือน คราวนี้นักศึกษาก็จะบอกโอ้ทำไมไม่มีแปดไม่มีปิดเทอมนักศึกษาเพื่อจะแลกกับการที่เขาจะยอมสอนมันต้องนานพอเวลาฟังนี้เสร็จนักศึกษาบางคนก็จะรู้สึกไปนานจังเลยเกิดไม่ชอบจะทำยังไงเกิดเกิดปัญหาจะทำยังไงอดใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมีหลักฐานยืนยันว่ามันใช้ได้นะครับเพื่อจะไปต่อนักศึกษาเรามาทำความเข้าใจคำหนึ่งก่อนคือคำว่าสหกิจศึกษาที่ก่อนหน้านี้ผมเรียกสหกิจเฉยๆตัวนี้คืออะไรคือการที่มตสมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเรานะครับจะกำหนดให้นักศึกษาไปปฏิบัติงานในบริษัทหรือหน่วยงานที่นักศึกษาเป็นผู้เลือกนะครับนักศึกษาเลือกตามใจเลยอยากไปอยู่บริษัทประเภทไหนอยากไปอยู่รัฐวิสาหกิจแบบไหนนะครับหรือนักศึกษาอาจจะเรียกว่าเป็นการไปฝึกงานอย่างมีระบบก็ไม่ผิดมากนักแต่ว่ามันจริงจังกว่าการฝึกงานนะครับโดยที่นักศึกษาทุกคนไม่ว่าจะเรียนเขนงไหนต้องไปมหาวิทยาลัยบังคับไว้ว่าอย่างน้อยหนึ่งเทอมแต่ถ้าใครอยู่เขนง แปด เดือนต้องไปสอง สองเทอมต่อกันนะครับนักศึกษาครับไอ้ตัวเลขแปดเดือนมันมาอย่างไงเพราะว่าบางคนอาจจะยังติดใจอยู่อู้ไปนานกลัวจังเลยนะครับผมเล่าอย่างนี้นักศึกษาบริษัทจำนวนหนึ่งบอกมตสว่าหนึ่งเทอมมันสั้นไปที่จะให้เด็กมาสหกิจถามว่าสั้นไปสำหรับอะไรสั้นไปเพราะว่าบางงานมันสอนไม่เสร็จในหนึ่งเทอมพอสอนไม่เสร็จเขาก็ไม่สอนซึ่งงานที่ว่าหวังว่านักศึกษาเดาได้ว่ามันคืองานจริงส่วนงานบางงานสอนทันทันภายในหนึ่งเทอมถ้ามาสหกิจกับเขาหนึ่งเทอมแต่มันใช้เวลาสอนนานพอนักศึกษาเริ่มจะทำเป็นเริ่มจะชำนาญนักศึกษาก็กลับบริษัทก็ไม่คุ้มเขาก็ไม่สอนนะครับก็เสียดายโอกาสนะครับบริษัทเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่บอกเราทั้งสิ้นว่าถ้ามาแปดเดือนนะครับเขาจะสอนงานจริงให้นี่คือที่มาเราเลยบอกว่างั้นถ้าอยากให้เด็กเราเก่งมุ่งเข้าสู่โลกการทำงานจริงจึงเป็นที่มาของชื่อเขนงนะครับมุ่งสู่อุตสาหกรรมเราต้องให้เด็กเราได้ไปนานเพื่อให้บริษัทยินดีสอนงานยินดีมอบหมายงานจริงๆให้ทำเวลาสมัครงานจะได้ได้เปรียบเขานะครับ นักศึกษาครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะสรุปได้ว่าจุดแข็งของเขนงแปดเดือนมีสองข้อใหญ่ข้อแรกก็คือเราจะได้เรียนวิชาที่อุตสาหกรรมเป็นคนบอกเองเลยว่าจำเป็น นะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนมาสอน นะครับในขณะเดียวกันเราจะไปอยู่กับเขานานเพื่อให้เขาสอนงานเรา กว่าเราจะจบเขนงแปดเดือนกว่าเราจะสำเร็จการศึกษานะครับเราเราจะเป็นวิศวกรอีกขั้นหนึ่งที่มีความชำนาญนักศึกษารู้งานเยอะกว่าคนอื่นโอกาสถูกบรรจุเป็นวิศวกรก็จะสูงขึ้น นะครับ คราวนี้นักศึกษาบริษัทที่จะมาร่วมสอนรายวิชากับเรานะครับซึ่งจริงๆจะเป็นสี่รายวิชานะครับ จะมาจากสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทย เพราะฉะนั้นหวังว่านักศึกษาเดาได้ว่างานจำนวนมากของงานแปดเดือนจึงเป็นงานทางด้านยานยนต์ดังนั้นใครสนใจอยากจะไปสายยานยนต์นะครับเลือกเขนงแปดเดือนจะดีที่สุดเพราะว่านักศึกษาจะได้จะได้เรียนกับตัวจริงที่ทำงานทุกวันจริงๆ ทำงานจริงทุกวันเลย นะครับแต่แม้นักศึกษาไม่ได้สนใจอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเราก็มีงานมาจากอุตสาหกรรมอื่นอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับอุตสาหกรรมผลิตเครื่องปรับอากาศระบบอาคาร นะครับ คราวนี้นักศึกษา ปัจจุบันนักศึกษาอยู่ปีสองเทอมสาม เรียนหนักไหมครับเทอมนี้ ผมเชื่อว่านักศึกษาควรจะต้องตอบว่าเรียนหนักเพราะว่านักศึกษาเรียนถ้าตามหลักสูตรจริงๆนะครับเรียนหกวิชาสิบเก้าหน่วยกิต ถามว่าเทอมหน้าจะเป็นยังไงปีสามเทอมหนึ่ง นักศึกษาจะเรียนอีกหกวิชาสิบห้าหน่วยกิตอ๋อประมาณนี้ชินแล้วล่ะยัง มีอีกหนึ่งวิชาเขนง แล้วปีสามเทอมสองเป็นยังไง สี่วิชาสิบสามหน่วยกิตบวกอีกหนึ่งวิชาเขนง พอเห็นอย่างนี้ นักศึกษาที่มองอนาคตไปข้างหน้านะครับ หวังว่านักศึกษารู้ว่าเวลาจะสมัครงานมันต้องใช้ จี พี เอ เอ็กซ์ ของเราในการสมัครบริษัทจำนวนหนึ่งบอกต่ำกว่า สองจุดห้า ไม่รับต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ไม่รับมีบริษัทจำนวนหนึ่งเป็นอย่างนั้น ทำยังไงเกรดเราจะสูง คงจะดี ถ้ามีสักเขนงหนึ่งที่เริ่มเรียนวิชาเขนงสักปีสามเทอมสาม เพื่อนักศึกษาได้เรียนไอ้วิชายากๆในปีสามเทอมหนึ่งปีสามเทอมสองแล้วให้เกรดมันออกมาดีอย่าเพิ่งเรียนวิชาเขนงเลยนะครับนักศึกษาจะได้ทุ่มเทเรียนวิชาเอกอย่างเต็มที่ นักศึกษากำลังมองหาโอกาสนั้นนะครับ ผมจะบอกว่า เขนงแปดเดือนคือคำตอบครับ ถามว่าทำไมเขนงแปดเดือนคือคำตอบนักศึกษาคือแผนการเรียนวิชาเขนงเราเป็นอย่างนี้ ปีสามเทอมหนึ่งปีสามเทอมสองนักศึกษายังไม่ต้องเรียนวิชาเขนงนักศึกษาไปตั้งใจเรียนวิชาเอกทำ จี พี เอ็กซ์ ไว้ให้สูงๆเสร็จปุ๊บพอปีสามเทอมสามเราจะมาเรียนสองวิชานี้ โดยอุตสาหกรรมมาร่วมสอน พอปีสี่เทอมหนึ่งนะครับเราจะเรียนอีกสองวิชานี้ที่อุตสาหกรรมมาร่วมสอน แล้วปีสี่เทอมสองกับเทอมสามนะครับเราก็จะไปสหกิจศึกษาเรียนวิชาสหกิจศึกษาหนึ่งสหกิจศึกษาสองตามลำดับแล้วก็จบการศึกษาเป็นวิศวกรที่มีประสบการณ์ที่เยอะกว่าคนอื่น นะครับ นักศึกษาครับพอฟังอย่างนี้เสร็จผมจะกลับไปบอกที่นักศึกษาบอกอู้ไปอยู่นานน่าจะมีปัญหาเยอะผลเกิดไม่ชอบจะทำยังไงนักศึกษาดูเวลาที่เด็กเรานักศึกษาเราไปไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาเราจะมีการให้พี่เลี้ยงก็คือคนของบริษัทเป็นผู้ประเมิน นะครับ คะแนนเต็มห้านะครับแกนตั้งเรามีการประเมินทั้งด้านความรู้ความสามารถความรับผิดชอบลักษณะส่วนบุคคล ถ้าเป็นพวกที่ไปหนึ่งเทอมพี่เลี้ยงประเมินให้ได้เท่านี้ ส่วนถ้าเป็นพวกแปดเดือนนะครับก็คือเส้นสี แดง เลือดหมูนะครับก็คือแปดเดือนนักศึกษาจะเห็นว่าเฮ้ยแปดเดือนสูงกว่าสี่ สี่เดือนทุกอันเลย ผมจะบอกนักศึกษาว่า แปดเดือนนี่คนเรียนเก่งก็มี แต่คนเรียนบ้าๆบอๆก็มี การที่พวกแปดเดือนถูกประเมินสูงกว่าหมดแสดงว่าระบบมันดีนักศึกษานักศึกษาอย่าเป็นกังวลไปล่วงหน้าว่าไปนานเกิดปัญหาจะทำยังไงไปนานเกิดไม่ชอบจะทำยังไง มันมีคนที่คิดไว้ให้นักศึกษาก่อนหน้านี้แล้วหมดแล้วว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหานี้ยังไงทำยังไงจะให้นักศึกษารู้ว่าบริษัทนี้ตรงไม่ตรงแล้วถ้าเกิดปัญหาจะแก้ยังไงนักศึกษาอย่าเป็นกังวลนักศึกษาดูกราฟเป็นตัวยืนยันได้ นะครับ นักศึกษา ในขณะเดียวกันนะครับเวลาที่นักศึกษาไปสหกิจศึกษามหาวิทยาลัยจะบอกให้นักศึกษาต้องทำโครงงาน เรียกว่าโครงงานสหกิจศึกษาอันนี้เป็นโครงงานคนละตัวกับที่ในหลักสูตรเรากำหนดว่าก่อนนักศึกษาจะจบเป็นวิศวกรเครื่องกลต้องทำโครงงานอันนั้นเรียกว่าวิชา Capstone Project ถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มเขนง 8 เดือนก็จะแนะนำให้ลง Capstone Project ปีสี่เทอมหนึ่ง เสร็จพอไปสหกิจปีสี่เทอมสองกับเทอมสามก็ไปทำโครงงานสหกิจ นักศึกษาครับเวลานักศึกษาไปสหกิจทุกคนนะครับต้องทำโครงงาน นักศึกษามาดูว่าพี่เลี้ยงประเมินร้อยละของการใช้ประโยชน์จากโครงงานว่าพอนักศึกษากลับแล้วใช้ประโยชน์ได้ได้หรือไม่ปีการศึกษาหกสี่ หกห้า หกหก นี่คือ ค่าของพวกไปหนึ่งเทอมก็คือใช้ได้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบก็โอเคนะครับส่วนอันนี้เป็นของพวกแปดเดือนนักศึกษาจะโว้ สูงกว่าหมดเลยอย่าลืมประโยคสำคัญของผมนะครับว่าแปดเดือนมีพวกบ้าๆบอๆอยู่ในนี้มากพอสมควร นักศึกษาก็อาจจะสงสัย แสดงว่า ระบบมันดีจริงเว้ยมันมีคนมาคิดไว้ให้ก่อนมันมีคนรู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรแก้ปัญหาให้เราหมดจนไม่ว่านักศึกษาจะเรียนเก่งหรือบ้าๆบอๆผลลัพธ์ก็ออกมาดีเสมอ ยืนยันด้วยเงิน นักศึกษาเงินนี่เป็นสิ่งที่บริษัทต้องจ่าย ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่จ่าย นะครับอันนี้เป็นค่าตอบแทนรายวันโดยเฉลี่ยเป็นบาทของนักศึกษาสหกิจของมตสนะครับถ้าพวกไปหนึ่งเทอมได้ค่าเฉลี่ยประมาณสักสองร้อยกว่าบาทแต่ถ้าไปแปดเดือนบริษัทยอมจ่ายแพงกว่าได้สามร้อยกว่าบาท ถ้ามันไม่ดีจริงบริษัทไม่กล้าจ่ายนักศึกษา โดยสรุปครับนักศึกษาโดยสรุปนะครับ เขนง 8 เดือนของเรานี่นะครับ ก็บอกได้ว่านะครับ เราจะได้เรียนวิชาที่ใช้งานจริงในอุตสาหกรรม แล้วเราก็จะไปสาหกิจนานเพื่อให้เราดูดีมีเสน่ห์คนอยากสอนงาน จนในที่สุดนำไปสู่โอกาสในการบรรจุเป็นวิศวกรนะครับ งานที่เราทำได้คือทุกสายงานของวิศวกรรมเครื่องกล เหตุผลเพราะว่าเราจะมีช่วงที่เราไปอยู่กับบริษัทเป็นเวลานาน เขาก็จะยอมสอนงานเราทำให้เราทำงานได้หมดนะครับ หวังว่าฟังแล้วจะสนใจอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของเขนง 8 เดือนนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับนักศึกษา สวัสดีครับ